ภาพ ไม่ค่อยจะดีนะคะเลยขออนุญาตที่จะพักผ่อนก่อนแต่ไม่ต้องห่วงค่ะจะยังไงก็ตามเนี่ยอยู่ข้างบนก็ยังได้ยินเสียงอยู่นะคะ ตัวเองขอเป็นตัวแทนคุณพยัพนะคะที่จะกล่าว ต้องขอขอบคุณนะคะไม่ว่าจะเป็น ท่านอดีตผู้ว่าอุตรดิตถ์นะคะและภรรยาที่มาร่วมงาน ขอ แสดงความยินดีแล้วก็ต้อนรับนะคะคุณหมอแสวงและภรรยาที่มาทุกปี ขอ สวัสดีสำหรับ ทั้งกลุ่มคุณวรพจน์นะคะดร.พันศักดิ์ แล้วก็เพื่อนมงฟอร์ดตลอดจนคุณโจ้นะคะเพื่อนใหม่ ที่เชียงใหม่แล้วก็คุณรุจิเรศและ ครอบครัวตลอดจนสมาชิกใหม่นะคะ ต้องบอกว่าสวัสดีหลายท่านอาจจะทักอย่างไม่ทั่วถึง ท่าน นายอำเภอสันกำแพงนะคะซึ่งมาบ้านนี้ตั้งแต่ ยังไม่ได้เป็นนายอำเภอ ดร.อาวุธจากเชียงใหม่แล้วก็ขอต้อนรับเจสซี่ซึ่งมาจากเวียดนามนะคะสมาชิกใหม่ เป็นลูกศิษย์หลวงพ่อจิ๋วจากเวียดนามนะคะ เดียนเอง ต้องบอกว่า ทำกฐินทุกปีที่วัดป่าของหลวงพ่อจิ๋ว แต่ก่อนที่จะ มีกฐิน หนึ่งคืนจะมีงานจัดเลี้ยงเป็นระยะเวลา มากกว่า 20 ปีแล้วนะคะ มาโผล่มาตรงนี้ <laughs> ถ้าอย่างนั้นขอให้คุณพยัพพูดก่อนก็แล้วกันนะคะแล้วเดี๋ยวดิฉันค่อยพูดต่ออีกทีก็แล้วกัน
สวัสดีครับเพื่อนๆพี่น้องทุกท่านครับ ก็ทุกๆปีผมก็ทำบุญทำกฐินทุกวัน ทุกปีครับ มันมีเหตุผลอยู่อย่างหนึ่ง คือผมตระหนักได้ว่าชีวิตของคนเราเนี่ย มันเป็นชีวิตที่ต้องพึ่งพา เราพึ่งพาผู้อื่นอยู่เสมอพึ่งพาพ่อแม่พึ่งพาครูบาอาจารย์พึ่งพาสิ่งแวดล้อม พึ่งพาพรรคพวกเพื่อนฝูงเป็นประจำ เพราะฉะนั้น สิ่งที่ เราควรจะทำก็คือ ยังไงก็ต้องช่วยเกื้อกูลช่วยสนับสนุน ช่วยเหลือเกื้อกูลเพื่อนฝูง พุทธศาสนาต่างๆผมก็จึงจัดกฐินขึ้นทุกปีทุกปีลักษณะอย่างนี้ครับ นะฮะกฐินปีนี้ก็ได้ เจ้าภาพวปส.เป็น คณะนักศึกษาวปส.เป็นเจ้าภาพนะครับ ก็ขอขอบคุณ ท่าน เป็นอย่างมากนะฮะที่อุตส่าห์มาเป็นเจ้าภาพครับ ก็ขาดตกบกพร่องยังไง ก็ต้องขอ ขอโทษด้วยครับ แล้วก็มีอะไรเราก็ทำอย่างนี้ทุกปีทุกปีทำบุญร่วมกันอย่างน้อยนะฮะเราก็จะได้มีมิตรภาพเก็บมิตรภาพไว้ นะครับ ก็ ขอบคุณมากๆครับทุกท่านครับ
ต่อกันแล้วกันนะคะ ไม่เป็นไรค่ะ The show must go on ต้องต่อ ในงานปีนี้นะคะ ก็อย่างที่คุณพยับเรียนว่ามีเจ้าภาพก็คือคณะนักศึกษาวปส 3 นะคะ ซึ่งเป็น หลักสูตรหนึ่งนะคะ เกี่ยวกับด้านการประกันภัย นะคะ แล้วก็ท่านหัวหน้า นักศึกษาคือคุณธนนสอนนะคะ ก็ได้เอ่ยปาก ดิฉันขอฝากกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะคะ ที่ได้กรุณาเป็นเจ้าภาพให้ในปีนี้ ต้องบอกว่าปีนี้ก็คึกคัก พอสมควร หลังจากที่ มีมา10 กว่าปี 20 กว่าปี ชีวิตของคนเรามันก็ขึ้นขึ้นลงลงนะคะ ตามสภาพ ดังเช่นเราจะเห็นว่า เมื่อมีเกียรติยศ มีชื่อเสียง แต่เกียรติยศและชื่อเสียงย่อมมีวันเสื่อม แต่สิ่งสำคัญที่สุดคือมิตรภาพ สำหรับมิตรภาพที่มาจากใจ ของดิฉันและคุณพยัพ เชื่อว่า ไม่เสื่อมคลายเลย ที่ให้กับเพื่อน ใครที่เป็นเพื่อนดิฉัน ดิฉันเรียกว่าเพื่อน ดิฉันจะรักเพื่อน แล้วก็ดูแลเพื่อนตามอัตภาพ เท่าที่ดิฉันสามารถจะทำให้ได้ แต่ คำว่าเพื่อนต้องไม่หักหลังกัน ต้องไม่มองกันในแง่ลบ แต่สำหรับดิฉันแล้ว เพื่อนคือเพื่อนนะคะ อย่างเพื่อนที่มาจากบุรีรัมย์ยืนขึ้นหน่อยค่ะ โบกมือนิดนึง นี่มาจากแดนไกลนะคะ มาทั้ง ลูกชิ้นยืนกิน จากลิซ่าใช่ไหมคะ ลิซ่าเป็นพรีเซนเตอร์ แล้วก็มีข้าวโพดคั่วนะคะ มีส้มตำ ต้องขอขอบคุณคุณวรพจน์ที่เกี่ยวกับเครื่องดื่มนะคะ ขอขอบคุณท่านผู้ว่าคณิตนะคะ ที่เราเป็นมิตรภาพเป็นเพื่อนที่ดีกันมานานแสนนาน รู้จักกับท่านตั้งแต่ท่านเป็นนายอำเภอที่เสมิงที่วัดใช่ไหมคะ ค่ะ ท่านก็มาทุกปี ขอขอบคุณคุณวรพจน์นะคะ ที่ นำอาหารมาด้วย นำเพื่อนมาด้วย แล้วก็ทำเครื่องดื่มมาด้วยนะคะ สิ่งสำคัญที่สุดก็คือมิตรภาพที่ทุกคนมอบให้กับดิฉัน ดิฉันจำค่ะ แล้วก็ซาบซึ้งในจิต นอกเหนือจากวันนี้ที่เราจะพบกันโดยเป็นธรรมเนียมแล้วนะคะ พรุ่งนี้เราก็จะมีการทอดกฐิน เราได้มีการรวบรวมกันนะคะ ดิฉันต้องขอขอบคุณเพื่อนมงฟอร์ดด้วยนะคะที่แม้จะมาน้อยนิดแต่ก็ยังมาแต่เพื่อนดิฉันปีนี้เนื่องจากว่าเจ็บป่วยกันก็มีไปต่างประเทศก็มีไม่สะดวกกันเลยดิฉันบอกไม่เป็นไรนะคะเขาก็ได้แต่ร่วมบุญ นั้นณวันนี้เนี่ย บางท่านอาจจะสะดวกไปที่วัดพรุ่งนี้ดิฉันขอเรียนเชิญเลยนะคะไปที่วัด ถ้าหากไม่สะดวกไม่เป็นไรค่ะเพียงแค่อนุโมทนาในจิตที่เราได้ร่วมกันนะคะทำบุญ ท้ายที่สุดนี้ขอให้ทุกท่านมีความสุขอิ่มท้องอิ่มใจเปรมปรีกับในสุนทรียภาพของนักร้องแล้วก็การแสดงที่จัดสรรหามาให้ ท่านหลายท่านมาจากต่างจังหวัดดิฉันขอให้ท่านเดินทางโดยสวัสดิภาพ ขอให้ เจ้าแม่ดารารัศมีอันเป็นที่รักและเคารพของชาวเชียงใหม่ ตลอดจนบารมีของครูบาศรีวิชัยอำนวยอวยพรนะคะให้กับท่านตลอดจนบารมีของหลวงพ่อจิ๋วซึ่งเป็นพระอาจารย์ที่คุณพยัพและดิฉันเคารพรักและนับถือปวารณาที่จะเป็นโยมอุปถากท่านชั่วชีวิต นะคะขอขอบคุณท่านพลเอกสุรพันธ์และภรรยานะคะที่มาร่วมในงานวันนี้ดร.พันศักดิ์ด้วยนะคะขอบคุณมากเลยค่ะอาจจะกล่าวคำขอบคุณได้ไม่ทั่วถึงนะคะแต่ พึงรับทราบเลยค่ะว่าด้วยหัวใจที่ดิฉันเดินทักทายแขกทุกคนนั่นได้สัมผัสว่าดิฉันขอบคุณด้วยใจจริงๆขอให้ทุกท่านสมความปรารถนาขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านเคารพนับถือนะคะพระธาตุดอยสุเทพประจำจังหวัดเชียงใหม่ บารมีของหลวงพ่อจิ๋วบารมีของเจ้าดารารัศมีอำนวยอวยพรให้ท่านมีความสุขท่านใดที่เจ็บไข้ได้ป่วยก็ขอให้ทุเลาเบาบางและหายไปในที่สุด ท่านที่มีสุขภาพแข็งแรงอยู่แล้วก็ขอให้แข็งแรงยิ่งขึ้น ประการสำคัญที่สุด ขอให้ร่ำรวย ทั้งรวยน้ำใจและรวยเงิน ขอขอบคุณกลุ่มแม่บ้านไม่ว่าจะเป็น สุเทพหรือแม่เหียดเราเจอกันทุกปีนะคะหวังใจว่าปีหน้าเราจะพบกันอีก กราบขอบพระคุณด้วยหัวใจจริงๆอีกครั้งค่ะ
ขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจและเป็นการขอบคุณท่าน พายัพชินวัตรและท่านพรฤทัยชินวัตรอีกครั้งหนึ่งนะครับ ครับต้องบอกว่าบรรยากาศค่อนข้างที่จะอบอุ่นทีเดียวนะครับซึ่ง หลายครั้งแล้วนะครับที่เราได้มาร่วมกันณบ้านฝ้ายคำแห่งนี้นะครับสำหรับวันนี้ อย่างที่ท่านพอฤทัยว่านะครับ อิ่มท้อง อิ่มใจและอิ่มบุญไปด้วยกันนะครับสำหรับวันพรุ่งนี้ก็เดินทางไปร่วมทอดกฐินด้วยกันนะครับที่วัดป่าธรรมชาตินะครับสำหรับวันพรุ่งนี้ก็แล้วกันนะครับสำหรับคืนนี้ยังมีการแสดงอีกหลายชุดนะครับเพื่อที่จะให้แขกท่านผู้มีเกียรติได้รับชมกันและก็สังสรรค์พบปะพูดคุยกันแบบบรรยากาศสบายๆในคืนนี้ครับ
ค่ะลำดับถัดไปนะคะขออนุญาตนำเสนอการแสดงในลำดับถัดไปเลยนะคะโดยคณะช่างฟ้อนของอาจารย์เจษฎานะคะ ในชุดการแสดงที่ชื่อว่าฟ้อนผางนะคะขอเรียนเชิญทุกท่านได้รับชมได้เลยค่ะ
ครับขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจให้กับนักแสดงอีกครั้งหนึ่งครับ เป็นการแสดงฟ้อนผางประทีปเนาะ
ใช่ค่ะ ฟ้อนผางประทีปนะคะบางที่ก็เรียกว่าฟ้อนผางนะคะเป็นการใช้ผางประทีปในการแสดงนะคะ